ตอนนี้เราก็มาอยู่หมู่บ้านน้ำใสแล้ว น้ำใส ถึงจะเย็นไปหน่อยแต่ก็ยังไม่หมดแสง daylight บรรยากาศ คนเบาบางแล้วเพราะว่าเริ่มกลับบ้านกันหมดแล้วส่วนมากก็มากลางวัน แต่เรามาเย็นเพราะเราเปลี่ยนโปรแกรมจากอุโมงค์เมเปิลมาที่นี่ เพราะว่าเมเปิลยังไม่เปลี่ยนสี
มุมมหาชนคือตรงไหน
เราก็เลย
นี่คือนี่แหละฮะเรียกสมาชิกมาเลย
แต่ข้างหลัง
มานี่ดีกว่า ตรงนี้เป็นมุมมหาชน
ใช่ใช่ใช่
ไปเติม
จะเห็น
ต้องมาเจอภูเขาไฟ
นี่เต็มไปหมดเลย
เพราะว่าวันนี้เรามาดีที่มันมี
แต่พรุ่งนี้
ถ้าอากาศ